ในโลกการเทรดที่มีความเร็วสูงทุกวินาทีมีค่า แต่จะเป็นอย่างไรถ้ามีวิธีติดตามตลาดได้ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน ขอแนะนำ Expert Advisor หรือ EA ผู้ช่วยการเทรดส่วนตัวของคุณที่ทำงานได้ตลอดเวลา EA เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ออกแบบมาเพื่ออัตโนมัติการเทรดบนแพลตฟอร์ม เช่น MetaTrader มันทำงานตามกลยุทธ์ที่ตั้งไว้ล่วงหน้า เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะไม่พลาดโอกาสในการเทรด มันทำงานอย่างไร EA ใช้อัลกอริทึมที่ซับซ้อนเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลตลาด ระบุโอกาสในการเทรด และดำเนินการซื้อขายในพริบตา ต่างจากมนุษย์ EA ไม่มีอารมณ์ และไม่หยุดพัก พวกมันไม่เหนื่อย ไม่เครียด และไม่รู้สึกท่วมท้น หนึ่งในความสามารถพิเศษของ EA คือการทดสอบย้อนหลัง การจำลองว่ากลยุทธ์จะทำงานอย่างไรในอดีต ช่วยให้คุณปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น ด้วยความรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพที่เหนือชั้น EA สามารถจัดการคำนวณที่ซับซ้อน และดำเนินการซื้อขายได้เร็วกว่ามนุษย์ แต่เช่นเดียวกับเครื่องมือทุกชนิด EA ก็มีความท้าทายเช่นกัน ไม่มีการรับประกันความสำเร็จ และปัญหาทางเทคนิค หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในตลาด สามารถทำให้การทำงานมีปัญหาได้ ดังนั้นการตั้งค่าพารามิเตอร์ให้ถูกต้อง และเข้าใจกับกลยุทธ์ที่ EA ใช้จึงเป็นสิ่งสำคัญ คิดซะว่ามันเป็นการสอนและชี้แนะคู่หูการเทรดดิจิทัลของคุณ ในท้ายที่สุด Expert Advisor คือตัวช่วยที่ทรงพลัง ในโลกการเทรด ช่วยให้คุณสำรวจตลาดตัดสินใจอย่างมีข้อมูล และคว้าโอกาส เมื่อเราเดินทางผ่านโลกของ Expert Advisor มาจนถึงตอนนี้ มาสรุปขั้นตอนถัดไปของคุณ และเหตุผลที่ CXM Direct อาจเป็นพาร์ทเนอร์การเทรดที่เหมาะสมสำหรับคุณ เริ่มต้นด้วยการประเมินกลยุทธ์การเทรด และการยอมรับความเสี่ยงของคุณอย่างรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณเลือก Expert Advisor ที่ตรงกับเป้าหมายการเทรดของคุณ การตรวจสอบความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นจงใช้แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ และทำการทดสอบย้อนหลังอย่างละเอียด เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของ EA การรวมระบบควรราบรื่น ปรับตัวได้อย่างง่ายดายกับแพลตฟอร์มการเทรดที่คุณชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือ MT5 และยังสามารถตั้งค่าที่สอดคล้องกับกลยุทธ์เฉพาะของคุณได้ การจัดการความเสี่ยงไม่อาจมองข้ามได้ ควรตื่นตัวอยู่เสมอ ติดตามสถานการณ์ตลาด และมีส่วนร่วมกับชุมชน EA เพื่อรับข้อมูลและเคล็ดลับที่ช่วยเสริมความปลอดภัยในการเทรดของคุณ สุดท้ายการเลือกโบรกเกอร์สามารถเป็นปัจจัยสำคัญต่อประสบการณ์การเทรดของคุณ เลือกอย่างชาญฉลาด เลือกโบรกเกอร์อย่าง CXM Direct ที่มีชื่อเสียงด้านความเข้าใจอย่างครบถ้วน และการสนับสนุนลูกค้าที่ไม่เคยหยุดยั้ง ด้วยวิธีนี้คุณจะได้ยืนอยู่ในแนวหน้าของการเทรดที่ยอดเยี่ยม พร้อมที่จะสำรวจตลาดด้วยความมั่นใจและแม่นยำ นี่คือโบรกเกอร์ Forex ที่คุณวางใจได้ พร้อมมอบข้อได้เปรียบมากมายสำหรับประสบการณ์การเทรดของคุณ 1. แพลตฟอร์มการเทรดขั้นสูง เข้าสู่การเทรดอย่างราบรื่นกับแพลตฟอร์มอย่าง MT4 และ MT5 ที่ออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบให้ทำงานร่วมกับ Expert Advisor 2. VPS ความเร็วสูง สัมผัสกับการดำเนินการที่รวดเร็ว และการทำงานของ EA ที่ดีที่สุดเพื่อให้กลยุทธ์ของคุณเกิดขึ้นได้แบบเรียลไทม์ 3. ไม่มีขีดจำกัดการเทรด เทรดได้อย่างอิสระตามที่คุณต้องการ ปราศจากข้อจำกัดที่ไม่จำเป็น 4. การดำเนินการคำสั่งซื้อขายที่ดีที่สุดด้วย CXM Direct คุณเลือกคู่ค้าซึ่งเป็นที่รู้จักในระดับสากล ด้านการดำเนินการซื้อขาย ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของการเทรดที่มีกำไร 5. สเปรดที่แข่งขันได้ สเปรดเริ่มต้นที่0 pips ให้คุณได้สภาพแวดล้อมการเทรดที่มีศักยภาพในการทำกำไรสูง 6. Positive Slippage รับประโยชน์จากการเลื่อนราคาที่ดีอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้การเทรดของคุณดำเนินการในแบบที่เพิ่มความสามารถในการทำกำไร 7. การสนับสนุนลูกค้าที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ทีมสนับสนุนของเราพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการการเทรดของคุณ 8. ความปลอดภัยที่มั่นคง และมั่นใจได้ว่าการลงทุนของคุณจะได้รับการปกป้องด้วยมาตรการความปลอดภัยสูงสุดในอุตสาหกรรม เลือก CXM Direct เลือกโบรกเกอร์ที่เข้าใจเส้นทางของคุณ สนับสนุนกลยุทธ์ของคุณ และมุ่งมั่นต่อความสำเร็จในการเทรดของคุณ เรามาสำรวจตลาดและเปิดประตูสู่โอกาสการเทรดที่ไม่เหมือนใครไปด้วยกัน การเทรด Forex ด้วย Margin มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน